อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องที่รักครับ อีกไม่กี่วันนะครับเป็นวันที่ เรารู้จักกันในวันปีใหม่สากล ซึ่งมุสลิมทั้งหลาย ต้องคำนึงอยู่ว่า หรือต้องคำนึง ว่า เป็นวันซึ่งอายุของเราก็มากขึ้น ตามอาดะห์เราก็ใกล้จะกลับไปสู่อัลลอฮฺตะอาลามากขึ้น คราวนี้ ในฐานะความเป็นมนุษย์เนี่ย หรือความเป็นมุมินเนี่ยนะครับ ต้องพยายาม ทำให้เป็นมุมินที่กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาให้ได้ อย่าทำเป็นคนที่ได้กลับไปสู่ความโกรธเกรี้ยวของอัลลอฮฺ เพราะว่า ทุกคนได้กลับแน่ กุลลุนัฟซินไซกะตุลเมาต์ ทุกชีวิตต้องลิ้มรสความตาย ทุกคนได้กลับแน่แต่ว่าจะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์หรือกลับไปสู่ความโกรธเกรี้ยวของอัลลอฮ์ สิ่งที่ ผมอยากจะนำเรียนและฝากท่านพี่น้องว่า ในวัน ที่เราทั้งหลาย ดีใจ แต่ มันก็ไม่เป็นข้อห้าม ในการที่จะเราดีใจ ว่าเรานั้นได้มีชีวิต ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานให้ และก็ขอให้ชีวิตของเราที่มีต่อไปเนี่ย ได้เป็นชีวิตที่ เราเป็นคนที่อายุยืนยาว แล้วได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ คนอายุเยอะน่ะ ดี แต่ว่าต้องอามานดีด้วย แต่คนอายุเยอะแล้วไม่ดี คนที่อามานไม่ดี งั้นต้องมุฮาซะบะห์ ตรวจสอบตัวเอง ท่านอุมัรบินคอตตอบ ได้กล่าวว่าฮาซิบูกอบลอันตุฮาซะบู ท่านทั้งหลายจง ตรวจสอบตัวเอง ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะถูกสอบสวน วะซินูอามานะกุมกอบลอันตูซานู และจงชั่ง บรรดาอามานของพวกท่าน ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะถูกชั่ง ฟะอินนะอะฮวานะอะลัยกุมฟินฮิซาบีกอดัน แท้จริง ที่ง่ายเหนือพวกท่านก็คือ ในเรื่องของการตรวจสอบเพื่อวันพรุ่ง อันตุฮา ซิบูอัมฟุสกุมุลเยามก็คือให้ท่านตรวจสอบวันนี้ วันนี้ให้เราตรวจสอบให้มาก มันจะทำให้เราง่าย ในวันที่เราจะถูกสอบสวน วะตะซัยยานูลินอัรฎและจงประดับประดาตัวเองคือด้วยอามานที่ซอแลนั่นนะครับ ลินอัรดินอักบารี ให้กับวันกิยามะห์ ซึ่ง วันกิยามะห์ เราเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็จะถูกสอบสวน แล้วก็อามานของเราก็จะถูกตอบแทน ความหมายคืออามานของเราที่เราทำมาทุกอย่างก็ถูกสอบสวนด้วย เยามาอินตุรดูน วันนั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างเปิดเผยหมด ลาทุกฟาอังกุมคอฟิยะ ไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้นเลย บรรดาอุลามะจึงกล่าวว่า มันกานยามุฮูมิสลามซิฮีฟะฮุมักบูนน ใครก็ตามที่ ปรากฏวันของเขาเหมือนกับวันที่ผ่านมา คนอย่างนี้แหละ เป็นคนที่ขาดทุนเป็นคนที่สิ้นหวัง ว่ามันกานยามุฮูชัรนมินอัมซิฮีฟะฮุมักบูนนฟะฮุมันอูนน และใครก็ตามที่ปรากฏวันของเขา เลวกว่าวันที่ผ่านมา คนอย่างนี้มันอูนน ถูกสาปแช่งความหมายที่สาปแช่งเอาดีไม่ได้นั่นเอง ว่ามันกานยามุฮู ไครันมินอัมซิฮีและใครก็ตามซึ่ง วันของเขาเนี่ยดีกว่าวันที่ผ่านมา ฟะฮุวมันยูวนคนอย่างนี้ปลอดภัยเนี่ยเพราะงั้น วันปีเก่าที่ผ่านมาเนี่ย เราทำอะไรบ้างเพื่อจะไปรับ สิ่งที่ดีในวันเกียรมะ และ วันข้างหน้าต่อไปเนี่ย เรารื่นเริงได้ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ แต่ในขณะเดียวกันการรื่นเริงนั้น ต้องรื่นเริงที่ไม่ผิดต่อหลักการอิสลาม ซึ่ง ถ้าแม้เรามีชีวิตอยู่ การรื่นเริงของเราเนี่ยขอให้เป็นการรื่นเริง เพื่อได้รับเราะห์มะตจากอัลลอฮฺตะอาลาด้วย การมีชีวิตที่ดี การหาความสุข อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ทรงห้าม แต่ในขณะเดียวกันการหาความสุขโลกดุนยานี้จะต้องไปเป็นมะซียะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่ได้เป็นภัยแก่ตัวเอง ท่านพี่น้อง ฮิกมะห์ที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า สิ่งที่เป็นของฮารอมที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามบ่าวของพระองค์เนี่ย มันเป็นประโยชน์แก่ผู้ถูกห้ามเท่านั้นเลย เอาถามอย่างนี้ การดื่มน้ำเมา ถามว่า ความเลวร้ายเกิดขึ้นกับใคร ก็เกิดขึ้นกับผู้ที่ดื่ม มีผลกระทบต่ออัลลอฮฺตะอาลาไหมอัลลอฮฺตะอาลาก็เป็นพระเจ้า เป็นตุฮัน ไม่มีผลกระทบ เราจะเลวเราจะชั่วแค่ไหนก็ตาม ไม่ได้เกิดผลกับใครมันเกิดผลกับตัวเราเอง งั้นให้ท่านพี่น้องจำอย่างนี้นะร่างกายของเราเจริญเติบโตมาเนี่ยโดยการดื่มน้ำโดยการทานอาหารโดยการกินการดื่ม แต่อีหม่านของเราเนี่ย มันเจริญเติบโตมันเพิ่มพูนได้ด้วยการกินอามัน แล้วท่านพี่น้อง จำมาเลยว่า คนเราจะไปไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเดินทาง จะอยู่กับบ้าน หรือว่าจะเดินทางจากโลกดุนยาไปอาคิเราะห์เนี่ย พกอีหม่านไป ถ้าเราพกอีหม่านไป เราสามารถต่อต้านสิ่งที่เลวได้หมดเลย ยิ่งกว่านั้นเนี่ย เวลาเราจากโลกดุนยานี้ไป หรือก่อนจากโลกดุนยานี้ไปขณะที่เราเกิดความ เจ็บปวดขณะถูกชักวิญญาณเนี่ย เรามีอีหม่านเราสามารถปฏิญาณตนได้ แต่ในขณะซึ่งอยู่ในอาลัมบารซาคียะห์ อยู่ในหลุมฝังศพเนี่ย มุงกัรนาเกตมาถามเราว่ามันรับบุกะมันนบียุกะใครคือพระเจ้าของเจ้าใครคือ นบีของเจ้าอะไรต่อมีอะไรที่เราเรียนรู้มาเนี่ย ภาษาที่เราตอบได้ภาษาเดียวคือภาษาอีหม่านงั้นตรวจสอบตัวเองมุฮาซะบะห์ตัวเอง วันที่ผ่านมาเราทำอะไรมาบ้าง เราสามารถแก้ไขได้และสิ่งใดที่ผิดพลาดไปแล้วท่านพี่น้องไม่ต้องสิ้นหวังลาตักนาตูมิรเราะห์มะติลละห์อย่าสิ้นหวังจากพระเมตตาของอัลลอฮ์ ผิดพลาดไปตะบัดตัวต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตาลาใจบุญมากอัลลอฮ์ตาลารับการตะบัดตัวของบ่าวตราบใดว่าวิญญาณยังไม่ถึงลูกกระเดือกวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์